ทางกระทรวงการต่างประเทศ ได้ออกแถลงการ โดยเพจ Facebook ของสำนักโฆษกกระทรวงกลาโหมได้โพสต์ข้อความ ดังต่อไปนี้ครับ กรณีสื่อกัมพูชาตีพิมพ์จดหมายเปิดผนึกจากสมาชิกวุฒิสภาของกัมพูชา ซึ่งมีเนื้อหาพาดพิงสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย ในบริบทสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชานั้น กระทรวงการต่างประเทศขอชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องดังต่อไปนี้ ประการที่ 1 การเผยแพร่เนื้อหาดังกล่าวของฝ่ายกัมพูชาเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง และ ยอมรับไม่ได้ ประการที่ 2 ไทยกับกัมพูชาเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภายใต้รัฐธรรมนูญและอยู่เหนือการเมือง ซึ่งฝ่ายกัมพูชาโดยเฉพาะผู้แทนระดับสูง ควรจะต้องตระหนักถึงข้อเท็จจริงนี้เป็นอย่างดี ดังนั้นการดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาเกี่ยวโยงกับเรื่องระหว่างรัฐบาลของทั้งสองประเทศ จึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง กรณีที่ 3 ครับ กรณีนี้ ถือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศไทยโดยฝ่ายกัมพูชา ซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ขัดกับมารยาทพื้นฐานของการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างรัฐ ขัดต่อกฎบัตรอาเซียนและขัดต่อ Joint Statement ข้อ 6 อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ประการสุดท้ายครับท่านผู้ชมที่รักครับ ฝ่ายไทยขอเรียกร้องให้กัมพูชากำชับให้บุคคลที่ดำรงตำแหน่งระดับสูงในรัฐบาล และก็ในรัฐสภากัมพูชา มีวิจารณญาณยุติการออกแถลงการหรือการแสดงความเห็นในเชิงยั่วยุใดๆและแสดงความจริงใจและสุจริตใจในการปฏิบัติตาม Joint Statement ซึ่งเป็นผลจากการเจรจาระหว่างสองฝ่าย เพื่อสร้างบรรยากาศที่เอื้อ ต่อการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน นี่แหละครับท่านผู้ชมครับผมใช้เวลาไปพอสมควรในการที่จะหยิบยกเอาจดหมายเปิดผนึก ซึ่ง ไอ้งีจันทานเนี่ย ทะลึ่งเกินผู้เกินคนจริงๆ ทำอย่างนี้กับคนไทยได้อย่างไร ถือเป็นการเหยียบย่ำหัวใจของคนไทยอีกครั้งหนึ่งซึ่งท่านผู้ชมก็คงจะ ได้แสดงความคิดเห็นกันมาแล้วในคอมเมนต์นะครับ ผมจะได้เรียงอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เอาจดหมายเปิดผนึกที่ว่าเนี่ย มาพิจารณากันอย่างถ่องแท้โดยที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยข้อมูลทางวิชาการ ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าการจะไปพูดคุยกับไอ้ผู้คนในประเทศนี้ซึ่งชื่อว่าประเทศเขมร หรือที่เราจะเรียกกันว่าไอ้เหม็นก็แล้วแต่ หรือจะเรียกมันว่าไอ้จระเข้ก็แล้วแต่หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับการไปคุยกับไอ้คนประเทศนี้มันคุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆท่านผู้ชมที่รักครับ จะเป็นการเจรจากันในระดับหมู่บ้านก็ตาม จะเป็นการเจรจากันจะเป็น JBC เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอเสร็จสิ้นจากการเจรจาปุ๊บลับหลังปั๊บมันเปลี่ยนทันทีมันเปลี่ยนให้เข้าข้างตัวเองได้ตลอดนี่คือสันดานของเขมรท่านผู้ชมที่รัก จะเรียกว่าเป็นสันดานของฮุนเซนได้ไหมได้ครับ เพราะฮุนเซนมันก็คิดอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับมันถึงพยายามที่จะให้คนของมันเนี่ยทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาพยายามจะขี่ประเทศไทยเราตลอดเวลา เอาอย่างนี้นะครับจดหมายเปิดผนึกที่ว่าเนี่ยเราลองไล่เรียงดูกันสักนิดหนึ่งกันแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น เริ่มต้น มันบอกว่าอย่างนี้นะครับการที่ฝ่าพระบาท ซึ่งหมายถึงกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ การที่ฝ่าพระบาททรงให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์วรรณกรรมภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมโดยเฉพาะประวัติศาสตร์และอารยธรรมเขมรซึ่งมีมาก่อนการอุบัติขึ้นของสุโขทัยอยุธยาสยามและไทยสมัยใหม่ เอาแค่นี้พอท่านผู้ชมครับ มันไปเขียนประวัติศาสตร์มันบอกว่ามันเกิดก่อนเอาละไม่ว่ากันมันจะเกิดก่อนเกิดหลังก็ช่างหัวกระบาลมัน แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ เขมรเพิ่งจะเป็นประเทศเมื่อ70 ปีที่แล้วนี่เองนะครับ ย้ำนะครับ นี่คือกฎบัตรสหประชาชาติที่มันอ้างนักหนาบอกว่ามันเนี่ยให้ความเคารพ ต่อกฎบัตรสากลต่างๆนานาแต่ประเทศเขมรประเทศกัมพูชาเพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ70 ปีที่แล้ว อายุน้อยกว่าสินค้าในบ้านเราสารพัดสารพัน เพิ่งเกิดขึ้นเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมครับแต่นี่มันอ้างไปถึงนู่นเลยสมัยอาณาจักรขอมแล้วก็ไปแอบอิงบอกว่าขอมคือเขมรเขมรคือขอม ซึ่งข้อเท็จจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยท่านผู้ชมครับแต่ในประเทศเขมรเนี่ยมันสอนนักเรียนมันอย่างนี้มันสอนเด็กมาอย่างนี้บอกว่าอาณาจักรของมันยิ่งใหญ่ไพศาลซะเหลือเกิน สมัยก่อน ทางเหนืออาณาจักรของเขมรไปเชื่อมติดกับมณฑลยูนนานประเทศจีนในปัจจุบันนี้ ทางตะวันตกอาณาจักรของเขมรไปเชื่อมต่อติดกับมหาสมุทรอินเดียก็คือรวมเอาพม่าในปัจจุบันนี้ไปด้วย ทางทิศใต้นู่นแหละครับยึดเอามาเลเซียสิงคโปร์ไม่มีนะครับสองประเทศนี้เป็นของเขมรทั้งหมด มันติดกับช่องแคบมาลากาท่านผู้ชมที่รักครับ แล้วก็ทางทิศตะวันออกเนี่ยติดไปถึงมหาสมุทรแปซิฟิกอาณาจักรเขมรสมัยก่อนยิ่งใหญ่ไพศาลมากแล้วต่อมา มันก็กล่าวหาว่าสยามเนี่ยไปขโมยแผ่นดินของมันมา อันนี้เขาสอนกันอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับหาว่าสยามประเทศไปขโมยแผ่นดินของมันมาผมก็ตั้งคำถามกลับกันว่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บในเมื่อคุณมีความยิ่งใหญ่ไพศาลในขนาดนี้เนี่ย ทำไมคุณรักษาบ้านของตัวเองไม่ได้ ทำไมคุณรักษาแผ่นดินของตัวเองไม่ได้ทำไมล่ะครับถึงได้ปล่อยให้สยามซึ่งเป็นประเทศจิ๊กจ๊อกประเทศกระจอกกระจอก ไปขโมยแผ่นดินของคุณมาได้คุณปล่อยได้ยังไงท่านผู้ชมอันนี้กรณีแรกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าประวัติศาสตร์และอารยธรรมเขมรซึ่งมีมาก่อนการอุบัติขึ้นของสุโขทัยอยุธยาสยามและไทยสมัยใหม่เนี่ย ไม่จริงครับ โกหก หน้าด้านๆนี่คือสันดานเขมรท่านผู้ชมครับ และยังบอกต่อบอกว่าสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจที่หยั่งรากอยู่บนหลักวิชาการมากกว่าการเมือง อันนี้ก็ไม่จริงท่านผู้ชม ในเมื่อหลักวิชาการเขมรมันคิดของมันขึ้นมาเอง ถ้าไปดูนะครับไอ้พวกนี้ถ้าเกิดว่าออกไปนอกประเทศเมื่อไหร่เนี่ยจะรู้เลยว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองเรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ อย่างที่นานาอารยประเทศเขามีคู่มือทางประวัติศาสตร์อยู่ มันถึงได้สอนกันอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับว่าประเทศไหนก็ตามถ้าเกิดมี เจดีย์หรือว่าปราสาทคล้ายๆกับของเขมรแปลว่าแผ่นดินนั้นเป็นของเขมร ท่านผู้ชมไม่ต้องงงนะครับมันสอนอย่างนี้จริงๆครับ และยังบอกว่าการเสด็จพระราชดำเนินเยือนกัมพูชาบ่อยครั้งตลอดจนการสนับสนุนด้านการศึกษาเช่นการสร้างโรงเรียนในจังหวัดกำปงธมถือเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพความเคารพทางวัฒนธรรมและความสามัคคีระหว่างเพื่อนมนุษย์ที่ยั่งยืน ผมอยากจะใช้คำนี้อยากจะใช้คำว่า คนเขมร เป็นคนเนรคุณ ท่านผู้ชม ไม่เคยนึกถึงบุญคุณคนอื่นทั้งสิ้น เพราะคนประเทศนี้มันคิดอย่างเดียว มันรู้จักแต่คำว่าเนรคุณเท่านั้นมันไม่เคยรู้จักคำว่าบุญคุณท่านผู้ชมที่รักครับ นายกรัฐมนตรีของประเทศมันไอ้คุณมาเน็ตนี่แหละ เราอุตส่าห์เอาโควต้านักเรียนในร้อยเวสต์พอยต์ซึ่งเป็นของประเทศไทย ให้คุณมาเน็ตไปเล่าไปเรียนที่ประเทศสหรัฐอเมริกาในนามของกองทัพบกไทยไปเรียนที่โรงเรียนในร้อยเวสต์พอยต์ จนกระทั่งสำเร็จการศึกษามาแล้วก็ตั้งอกตั้งใจว่าจะให้มาปกครองประเทศตัวเองเสร็จแล้วปั๊บจะได้พัฒนาประเทศของตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป แต่มันกลับเนรคุณกับประเทศที่ส่งมันเข้าไปเรียนท่านผู้ชม ในเมื่อหัวมันเป็นอย่างนี้ แล้วหางมันจะเหลือหรอครับ รู้ ว่าสมเด็จพระเทพ ทรงสร้างโรงเรียนให้กับเด็กชาวกัมพูชา ในประเทศกัมพูชา เพื่อให้เด็กกัมพูชาได้เรียนหนังสือได้นู่นได้นี่ได้นั่นแต่ไอ้คนพวกนี้กลับเนรคุณและมันถล่มประเทศไทยท่านผู้ชมครับแถมตอนนี้ยังมีหน้าบอกว่าให้ไทยเนี่ยเปิดด่านและให้เด็กนักเรียนของเขมรสามารถเข้ามาเรียนหนังสือได้ และ ให้รัฐบาลไทยเป็นผู้จ่ายงบประมาณทั้งหมดในการให้เด็กเขมรเข้ามาเรียนเหมือนเดิม ท่านผู้ชมดูเอาเถอะครับถ้าอย่างนี้จะไม่ให้ผมเรียกว่าไอ้พวกเนรคุณแล้วจะให้เรียกว่าอะไรครับท่านผู้ชมครับ สันดานก็และเนรคุณก็และยังไม่จบยังมีต่อ เขมรบอกว่า เป็นเรื่องที่น่าเสียใจอย่างยิ่งที่กัมพูชาและไทยตกอยู่ในสถานะของความขัดแย้งทางอาวุธ พลเรือนทั้งสองพรมแดน ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสครอบครัวต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัยวิถีชีวิตถูกทำลายและมรดกอันศักดิ์สิทธิ์ได้รับความเสียหายอย่างมิอาจเรียกคืนได้ ความทุกข์ยากนี้ กดทับจิตใจของประชาชนของเราทั้งสองฝ่าย นี่แหละครับท่านผู้ชมครับมันเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของความที่โกหก สันดานเนรคุณและนี่ก็โกหก มันพูดหน้าตาเฉย บอกว่าพี่น้องประชาชนของมันทั้งสองฝั่งเนี่ย วิถีชีวิตถูกทำลายต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัย ผมหยิบเอาประเด็นเรื่องบ้านหนองจานขึ้นมาคุยกับท่านผู้ชมอย่างนี้กันแล้วกัน เรื่องนี้ ยังไม่ได้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับเพราะอายุยังไม่ถึง100 ปี แปลว่าอะไรครับแปลว่าคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ที่บ้านหนองจานเนี่ย สมัยที่เข้ามาตอนแรกๆสมัยนั้นยังอาจจะเป็นเด็กอยู่อาจจะเดินตามพ่อตามแม่อพยพหนีไฟสงครามเข้ามา แล้วเราก็ให้ UN ได้ใช้พื้นที่บริเวณบ้านหนองจานที่ว่านี้ ในการตั้งศูนย์ผู้อพยพขึ้นมาเพื่อดูแลไอ้เหมนเหล่านี้ผมเชื่อว่าไอ้เหมนเหล่านี้คนที่ยังเป็นเด็กอยู่ตอนนั้นปัจจุบันนี้โตแล้วครับ และผมก็ยังเชื่อว่ามันต้องจำภาพตอนเด็กๆมันได้เป็นอย่างดีว่ามันเข้ามาอยู่บริเวณบ้านหนองจานได้อย่างไร วันดีคืนดีมันบอกว่าเพราะพวกเราอยู่อาศัยมานานแล้วเพราะฉะนั้นที่นี่เป็นของเรา ท่านผู้ชมที่รักครับ เราจะเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่าอย่างไง หน้าด้านดีไหมครับ โคตรหน้าด้านเลยไหมครับ หรือแม่งโคตรหน้าด้านเลยครับท่านผู้ชมครับ เอาเถอะครับจะมีน้ำหนักคำมากน้อยเท่าไหร่ก็ช่างมันแต่สรุปคร่าวๆคือหน้าด้าน นี่คือความหน้าด้านของเขมรด้านไม่มีที่สุด ด้านจริงๆให้ดิ้นตายด้านจริงๆด้านจะไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไง มาอยู่บนผืนแผ่นดินไทยวันดีคืนดีมันบอกว่ามันอยู่มานานเพราะฉะนั้นตกเป็นของมัน นี่มันคืออะไรครับท่านผู้ชมครับ ต่อนะครับมีการหยิบยกเอาเรื่องของ อนุสัญญาฝรั่งเศสสยามปีคริสตศักราช 1904 และก็ปี 1907 ได้รับการยืนยันโดยตราสารกฎหมายระหว่างประเทศที่มีผลผูกพันรวมไปถึงคำพิพากษาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลก ในปี 1962 และปี 2013 ไอ้นี่ก็หยิบยกขึ้นมาแล้วก็อ้าง1 ต่อ 200,000 ที่ว่านี้นะครับท่านผู้ชมครับโดยที่มันไม่สนใจว่า ศาลโลกที่พิจารณาเนี่ยเมื่อปี 1962 นั้นเขาให้เฉพาะตัวปราสาทนะครับ แต่มีทิ้งท้ายไว้ว่าข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นจะหยิบยกเอา1 ต่อ 2 แสนเป็นตัวตั้งแล้วเสร็จแล้วปั๊บก็หาเหตุส่งทหารเข้ามาเพื่อยึดตามแนว1 ต่อ 2 แสนอันนี้มันยิ่งกว่าหน้าด้านอีกนะครับท่านผู้ชมครับ เขาเรียกหน้าทนละมั้งครับมิอาจจะหาคำมาบรรยายได้ขณะที่ประเทศเขมรกับลาวมันใช้1 ต่อ 50,000ท่านผู้ชม ส่วนเขมรกับเวียดนามมันใช้1 ต่อ 50,000แล้วทำไมประเทศไทยต้องเป็น1 ต่อ 2 แสนถ้าไม่ใช่เพราะว่า1 ต่อ 2 แสนเนี่ยมันจะมีผลไปถึงเส้นเขตแดนทางทะเล มันถึงไม่ยอมไหมครับท่านผู้ชมครับ ไม่ยอมใช้1 ต่อ 50,000เหมือนกับประเทศเองเนี่ยเขาเรียกสันดานท่านผู้ชมครับ ต่อมาครับ ส่วนการมีอยู่ของทุ่นระเบิดในกัมพูชานั้นเป็นมรดกอันน่าสลดใจจากสงครามในอดีตซึ่งประชาคมระหว่างประเทศได้รับรู้มานานแล้ว ไอ้นี่ก็เหมือนกัน โกหกก็หน้าด้านๆท่านผู้ชม หลักฐานเห็นอยู่ทนโทษ ทหารไทยเราเหยียบไปกี่ขาแล้วครับท่านผู้ชมครับมันก็ยังหน้าด้านบอกว่ามันไม่ได้วางเป็นของเก่าซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยสงคราม แล้วทำไมมันไม่เหยียบเลยล่ะ ท่านผู้ชม ถ้าเกิดเป็นของเก่าจริงเนี่ยมันไม่มีทางรู้หรอกครับว่าระเบิดมันอยู่ตรงไหน แล้วมันคิดจะเก็บกู้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ ที่ช่องบกก็ตามที่อื่นก็ตามไหนๆก็ตามแม้แต่กระทั่งปราสาทตาควายก็ตาม มันเกิดจากการวางระเบิด ในสมัยที่เกิดสงครามอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับโกหกกันอย่างหน้าด้านๆแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ของกัมพูชาทั้งที่หลักฐานมันเห็นกันอยู่ทนโทษ อันนี้เขาเรียกหน้าด้านหน้าทนท่านผู้ชมครับ ต่อมาครับเขมรอ้างว่า กองทัพไทยได้ปฏิบัติการล้ำเส้น เข้าไปในกัมพูชาแล้วก็จัดตั้งการควบคุมพื้นที่ซึ่งอยู่ในอธิปไตยของกัมพูชาอย่างชัดเจน อันนี้เราก็ต้องเถียงนะครับท่านผู้ชม เพราะมันอ้าง1 ต่อ 2 แสนแต่ของเราอ้าง1 ต่อ 50,000 ซึ่ง1 ต่อ 50,000 เป็น สิ่งที่ละเอียดมากกว่า1 ต่อ 2 แสนมันจะอ้างสนธิสัญญาระหว่างฝรั่งเศสกับสยามหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกันหรอกครับ มันอยู่ที่ความทันสมัย มันอยู่ที่ความเป็นไปได้ และก็หลักธรรมชาติ พรมแดนตั้งแต่อุบลราชธานีจนกระทั่งถึงจังหวัด บุรีรัมย์ จะเริ่มเป็นเนินเขาขึ้นไปจากบุรีรัมย์ขึ้นไปจนกระทั่งไปถึงอุบลราชธานีจุดสูงสุดอยู่ที่เนิน745จังหวัดอุบลราชธานี ท่านผู้ชมนึกภาพออกนะครับว่าการแบ่งเขตแดนเนี่ยไม่มีประเทศไหนหรอกครับ เขาจะไม่ยึดเอาหลักสันปันน้ำเป็นตัวตั้งและก็ร่องน้ำลึกเป็นตัวตั้ง แต่เขมรบอกไม่เอากูเอา1 ต่อ 200,000เพราะฉะนั้นกูจะต้องได้แผ่นดินไทยขึ้นมาคือบริเวณสันปันน้ำไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่กินพื้นที่เข้ามาในเขตประเทศไทยมันถึงต้องการ1 ต่อ 200,000ยังไงล่ะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นการจะมาอ้างบอกว่าประเทศไทยลุกล้ำเข้าไปในเขตกัมพูชาเนี่ยโกหกหน้าด้านๆสันดานเขมร เราไม่ได้ลุกล้ำแต่เราเอาแผ่นดินของเรากลับคืนมาจากการถูกไอ้พวกโจรชั่วทั้งหลายที่มีนามว่าเขมรเนี่ย เข้ามารุกล้ำเราแล้วก็ขโมยแผ่นดินของเราไป สมควรแล้วครับจริงๆมันควรจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำไปครับท่านผู้ชมครับยึดไปถึง3จังหวัดยังได้เลยถ้าจะเอากันจริงๆแต่เอาแค่นี้ก่อน1 ต่อ 50,000ก่อน ประโยคต่อมาครับมันบอกว่าในระหว่างปฏิบัติการที่ไทยได้ปฏิบัติการมีการใช้อาวุธหนักรวมถึงเครื่องบินขับไล่ปืนใหญ่ระยะไกลและอากาศยานไร้คนขับก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างต่อชุมชนพลเรือนโรงเรียนสถานพยาบาลวัดวาอารามและพื้นที่เกษตรกรรม 7-Eleven ที่ศรีสะเกษ มีภาพสะเทือนใจซึ่งคนทั้งโลกเห็นแล้วเนี่ย ทุกคนต้องเบือนหน้าหนีไปหมด ภาพของแม่ กอดลูก เสียชีวิตอยู่ในนั้น จากการกระทำของไอ้โจรชั่วที่มันยิงจรวดเข้ามาโดยที่มันไม่คำนึงถึงเป้าหมาย ว่าจะเป็นที่ไหน ลูกหนึ่งไปลงที่เซเว่นอีเลฟเว่นที่ว่านี้ อีกหลายๆลูกไปลงที่โรงพยาบาลครับท่านผู้ชมที่รักครับ โรงพยาบาลหรือว่ารพ.สต.ในพื้นที่บริเวณแถบนั้นเสียหายไป200กว่าหลังด้วยกัน วัดวาอารามโดนหมดแล้วครับรวมถึงพื้นที่เกษตรกรรมซึ่งบางพื้นที่ขณะนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยยังเข้าไปทำนาไม่ได้นะครับเขาไม่กล้าเข้าไปหรอกครับเพราะไม่รู้ว่ามีระเบิดฝังอยู่ในดินหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มาพูดทั้งหมดเนี่ยท่านผู้ชมครับมันไม่ได้เกิดกับประเทศไทย ไม่ได้เกิดเพราะว่าประเทศไทยเรากระทำกับเขมรไม่ใช่แต่เป็นเพราะเขมรมันทำกับคนไทย อย่าลืมนะครับภาพที่ฟ้องออกไปแล้วทำให้นานาอารยประเทศเขารับไม่ได้เนี่ย คือภาพของสองแม่ลูกที่กอดกันตายในเซเว่นอีเลฟเว่น ในขณะที่เด็ก กำลังจะได้ของกิน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยข้อเท็จจริง แต่เขมร กลับ เอาสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ไปกล่าวหาประเทศไทยหาว่าประเทศไทยเราเป็นคนทำลายชุมชนพลเรือนโรงเรียนวัดวาอารามสถานีอนามัยต่างๆทั้งที่ของเราเนี่ยตรงเป้าเป๊ะเป๊ะเป๊ะครับท่านผู้ชมที่รักครับ เรื่องนี้พิสูจน์ได้ครับไม่ยากหรอกครับภาพที่มันพยายามทำออกมาเนี่ยให้โกหกยังไงก็แล้วแต่ยังไงมันก็ไม่เนียนครับท่านผู้ชม ขนาดเอาระเบิดไปฝังเอาไว้ แต่ปรากฏว่าตุ่มน้ำที่อยู่ติดกับระเบิดดันไม่แตกอย่างนี้เป็นต้น แต่ละอย่างแต่ละอย่างที่ทำมาสิ่งที่ทำมาทั้งหมดมันคือภาพแห่งการโกหกเพื่อให้คนทั้งโลกเนี่ยเชื่อว่าประเทศไทยทำร้ายประเทศเล็กๆอย่างกัมพูชา แต่เราก็ไม่ได้โง่หรอกครับท่านผู้ชมครับเราเก็บรายละเอียดทั้งหมดเอาไว้ แล้วก็เอาไปเผยแพร่บนเวทีสากลทั้งหลายจะเป็น UN ก็ตามหรือว่าที่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้น เขมร พูดความจริงไม่เป็น โกหกอย่างเดียวสร้างหลักฐานเท็จทุกสิ่งทุกอย่างเพียงเพื่อให้ตัวเองเกิดความรู้สึกว่าตัวเองได้เปรียบแต่ลืมนึกไปนะครับว่าประเทศไทยเรามีเทคโนโลยีมากกว่านั้นอีกเยอะ ประการต่อมาครับ เขมรบอกว่าสิ่งที่น่าสะเทือนใจที่สุดคือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับมรดกทางวัฒนธรรมที่ศักดิ์สิทธิ์และมิอาจทดแทนได้ มีทั้งปราสาทพระวิหารปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ปราสาทตาเมือนโต๊ด เทพสถานเหล่านี้ไม่ใช่เพียงสมบัติของกัมพูชาเท่านั้นแต่เป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกร่วมกันของมวลมนุษยชาติ ท่านผู้ชมครับผมขีดเส้นใต้คำว่าเทพสถานเหล่านี้ไม่ใช่เพียงสมบัติของกัมพูชาเท่านั้น ท่านเห็นไหมครับมันหน้าด้านขนาดไหน เราขึ้นทะเบียนปราสาทตาเมือนธมก่อนที่ประเทศกัมพูชาจะถือกำเนิดขึ้นบนสากลโลกนี้นะครับ เราขึ้นทะเบียนก่อนที่กัมพูชาจะมีความเป็นประเทศซะอีกแม่ก็หน้าด้านบอกว่านี่เป็นของกัมพูชา มันบอกว่าปราสาทตาควายเสียหาย เพราะกองทัพไทยเนี่ยถล่มเข้าไป แต่พอไปดูภาพจริงปรากฏว่าสื่อกัมพูชาถ่ายภาพมาให้เห็นนะครับว่ามีทหารของกัมพูชาไปวางบังเกอร์เอาไว้ในปราสาทตาควายพูดง่ายๆก็คือใช้ปราสาทตาควายเนี่ยเป็นบังเกอร์ทั้งหมด เหมือนกับที่ปราสาทตาเมืองธมนั่นแหละครับ ท่านผู้ชมได้ใช่ไหมครับเมื่อปีที่แล้ว ส่งคนขึ้นมาร้องเพลงชาติ แล้วก็แสดงสัญลักษณ์ว่าปราสาทตาเมืองธมเนี่ยเป็นของกัมพูชาหน้าตาเฉย ส่งคนเข้ามาจนกระทั่งเกิดการปะทะเกิดวิวาทะกันขึ้นมาสุดท้าย เราก็เลยต้องล้อมรั้วอย่างทุกวันนี้เอารั้วรวดหนามหีบเพลงไปวางเอาไว้ท่านผู้ชมครับเพื่อกันไม่ให้เขมรเข้ามาที่ปราสาทตาเมืองธมอีกต่อไป นี่ผมยังไม่ได้พูดถึง ทำไมถึงมีรัฐบาลบางรัฐบาลปล่อยให้เขมรขึ้นมาเที่ยวได้นะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเราล้อมรั้วเอาไว้ตั้งนานแล้วไม่ได้พูดถึง ยังมีอีกครับประโยคที่บอกว่าในช่วงระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 กรกฎาคม มีการปะทะกันในคราวนั้นมีพื้นที่ภายในปราสาทและพื้นที่โดยรอบเสียหายจำนวน 140 จุดด้วยกัน แล้ววันที่ 7 ธันวาคมถึงวันที่ 27 ธันวาคม ยิ่งรุนแรงกว่าเพราะว่ามีองค์ประกอบของสถาปัตยกรรมหลักเกือบทั้งหมดตั้งแต่โคปุระชั้นที่1ถึง5ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการยิงปืนใหญ่และการโจมตีทางอากาศซ้ำหลายครั้ง หมายถึงที่ตัวปราสาทพระวิหารท่านผู้ชมที่รักครับ ทหารเขมร ไปตั้งปืนใหญ่ไว้ ในตัวปราสาท ใช้ตัวปราสาทเป็นที่กำบัง แต่อย่าลืมนะครับ ทางกรมศิลปากรบอกแล้วว่า สามารถบูรณะใหม่ได้หมด ไม่ใช่ปัญหา เราก็เลยเปิดไฟเขียวถ้างั้นต้องถล่มพวกมันซะ เพื่อไม่ให้มันใช้ฐานเหล่านี้ในการปฏิบัติการทางทหารกับพี่น้องทหารของไทยเรา และสุดท้ายก็อย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ มีทั้งปืนใหญ่มีทั้งอาวุธสารพัดสารพันทหารเขมรใช้บังเกอร์คือปราสาทพระวิหารเป็นที่กำบัง แล้วล่าสุดนี้ก็เพิ่งจะขนของทั้งหมดเนี่ยลงมาจากตัวปราสาท เพื่อจะได้เคลียร์เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมด แล้วเดี๋ยวจะทำการถ่ายภาพเพื่อไปฟ้องนานาอารยประเทศกล่าวหาว่าประเทศไทยเป็นผู้ที่ทำลายปราสาทพระวิหาร ท่านผู้ชมที่รักนี่เป็นการโกหกอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่แย่มาก ยังไม่หมดนะครับ กัมพูชาบอกว่าในฐานะที่เป็นประเทศเล็กๆทั้งในแง่ของขนาดประชากรและสภาพทางเศรษฐกิจ กัมพูชาไม่ได้แสวงหาการเผชิญหน้าและไม่เคยเป็นภัยคุกคามต่อเพื่อนบ้านรายใด ลำดับความสำคัญของชาติเราคือสันติภาพการพัฒนาและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน ผมขีดเส้นใต้ตรงนี้เอาไว้กับคำพูดที่บอกว่ากัมพูชา ไม่เคยเป็นภัยคุกคามต่อเพื่อนบ้านรายใด กัมพูชามีเพื่อนบ้านอยู่แค่3ประเทศเท่านั้นครับไม่ใช่4 3ประเทศเท่านั้น1คือเวียดนามทางฝั่งตะวันออก2คือลาวกับไทยทางทิศเหนือและก็3ทางทิศตะวันตกก็คือประเทศไทย เขมรบอกว่าไม่เคยเป็นภัยคุกคามต่อเพื่อนบ้านรายใด ท่านผู้ชมครับ ทำไมเวียดนาม ถึงได้ต้องกั้นรั้วเอาไว้เพื่อไม่ให้กัมพูชาอพยพหนีเข้าไปอยู่ในเวียดนามทำไม ทำไมลาวเนี่ยถึงได้เกิดการปะทะกับกัมพูชา ก่อนหน้านี้ ถึงขนาดที่ฮุนเซนต้องขึ้นเครื่องบินไปขออภัย กับผู้นำของประเทศลาว และทำไมคราวนี้ คนที่เปิดก่อนเนี่ยกับประเทศไทยก็คือเขมรนะครับท่านผู้ชมครับ หลักฐานคงไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเพราะทุกอย่างมันก็ปรากฏอยู่ใน digital footprint อยู่แล้ว นี่เขาเรียกพฤติกรรมของประเทศที่ไม่เคยเป็นภัยคุกคามต่อเพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชมที่รักครับ ปากนะพูดได้หรอกครับโกหกตลอดตั้งแต่เขียนหนังสือไอ้นู่นไอ้นี่มาไม่เป็นภัยคุกคามแต่เริ่มก่อนเพื่อให้เกิดประเด็นขึ้นมาแล้วไทยจะได้ถล่มเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาภาพที่ไทยถล่มเนี่ยไปฟ้องกับพี่น้องชาวโลก กล่าวหาว่าประเทศไทยเป็นผู้รุกรานกัมพูชาท่านผู้ชมครับ นี่เป็นการโกหกอีกเรื่องหนึ่ง แล้วยิ่งบอกว่ากัมพูชาเลือกเดินบนเส้นทางแห่งกฎหมายการเจรจาและความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างสม่ำเสมอ เราเคารพในสนธิสัญญาคำวินิจฉัยของศาลโลกกฎบัตรสหประชาชาติและกฎบัตรอาเซียน ผมถามใจท่านผู้ชม ท่านเชื่อข้อความเหล่านี้ไหมครับ ที่บอกว่ากัมพูชาเคารพต่อกฎบัตรของสหประชาชาติเคารพทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถึงเวลาปุ๊บในทางปฏิบัติ บอกให้เอา เคลื่อนย้ายกำลังพลออกห่างจากชายแดนมันก็ไม่ปฏิบัติ มีแต่เติมกำลังเข้ามา บอกให้มีการเจรจามันก็ไม่ได้เจรจา มันก็มีการเติมกำลังเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ที่คนไทยทั้งแผ่นดินเราเห็นอยู่ มันไม่ใช่เรื่องที่เขมรมันทำจริงเลยท่านผู้ชมครับ มันมีแต่เฉไฉโกหกปลิ้นปล้อนไปวันๆหนึ่งปากก็บอกว่าถอนทหารแต่ไม่ถอนแถมมีการเสริมอีกต่างหาก เอารถที่เป็นเครื่องยิงจรวด BM21 ไปจอดแอบเอาไว้ในวัด ไปจอดเอาไว้ในหมู่บ้านที่มีพลเรือนอยู่เพียงเพื่อจะได้ไม่ให้ทหารไทยเนี่ยยิงถล่มมัน นี่คือพฤติกรรมของคนที่เคารพกฎบัตรสหประชาชาติเลยครับท่านผู้ชมครับ มีการเอาระเบิดไปวางใหม่ มีการสอนวิธีการวางระเบิด มีรายชื่อของผู้ที่จะต้องเข้ารับการอบรมวิธีการในการวางระเบิดซึ่งอยู่ที่ แนวชายแดนจังหวัดตราดเราจับที่นี่ได้หมดมีข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหลักฐานประกอบได้หมดเลยทุกเรื่อง นี่คือวิถีของประเทศที่เคารพต่อกฎบัตร ของสหประชาชาติเลยครับท่านผู้ชมที่รักครับ